สวัสดีครับวันนี้นะครับผมสั่งมือถือใหม่มานะครับตัวนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้นะครับผมสั่งมือถือใหม่มานะครับ เครื่องสำรองที่ใช้อยู่มีปัญหาแล้วนะครับเลยต้องสั่งตัวใหม่มานะครับแล้วก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับว่ารุ่นไหนคุ้มนะครับแล้วก็คุ้มค่ากับราคาในสิ่งที่เราจะจ่ายไปแล้วเงื่อนไขของผมคือผมอยากได้มือถือในราคางบประมาณ 4,000 กว่าบาทและขอให้มีกล้องด้านหน้าเป็นแบบเจาะรูนะครับซึ่งผมค้นในตลาดแล้วผมยังไม่เจอเลยนะนอกจากตัวนี้นะครับ แอนนี่เลยนะครับ นี่อันนี้ของ Infinix นะครับรุ่น Hot 50 นะครับ Hot 50 เฉยๆนะไม่ใช่ 50 Plus นะครับซึ่งตัว 50 Plus หรือ 50 Pro อะไรพวกนี้ จะเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นราคาประหยัดนะประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับได้มาประมาณ 4,500 ราวเนี่ยครับใส่ส่วนลดอะไรลงไปนิดหน่อยใน Shopee นะครับคุณสมบัติของตัวนี้นะครับให้ ROM มาสูงมากนะครับ256 จิกนะครับส่วนแรมเนี่ยจะได้มา 8 นะแต่ที่เขาลง 16 นี่เพราะว่าเอาจากส่วนอื่นมาใช้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเป็น 16 นะแต่จริงๆแล้วก็นับเป็น 8 ก็พอนะครับรับประกัน 5 ปีในความลื่นไหลนะครับแต่ก็ไม่รู้ใช้ถึง 5 ปีหรือเปล่านะ อาจจะใช้ไปสัก 4 ปีแล้วอาจจะเริ่มอืดแล้วก็ได้เราก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่นะเพราะว่ามือถือตัวนี้มันไม่แพงมากนะครับเฉลี่ยต่อปีถ้าหารมาปีละพัน4 ปีปีละพันผมว่าก็โอเคแล้วแหละแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้นะครับตัวนี้มองดูกล่องรอบๆก่อนนะครับ ของ Infinix นะผมยังไม่เคยใช้ของ Infinix เลยนะครับอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะมาลองดูนะครับเพราะว่าเห็นเขาก็ขายกันมานานแล้วนะมีหลายรุ่นต่อหลายรุ่นแล้วนะครับผมก็หวังว่าน่าจะคุ้มค่ากับราคาด้วยนะครับแล้วก็อันนี้นะโคกับ Free Fire ด้วยนะครับเป็นตัวละครใน Free Fire นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมไม่ได้เล่น Free Fire นะครับเลยไม่ทราบเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับเริ่มแรกเลยเราสไลด์ขึ้นมานะครับโอ้โหสวยงามข้างในมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ Infinix Hot 50 นะครับมาเดี๋ยวเราแกะดูเลยนะครับ จริงๆผมแกะมาแล้วแหละนะตัวนี้ได้ทำการเปิดเครื่องมาสักนิดหนึ่งแล้วนะครับแต่อันนี้จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาแกะออกมาแล้วจะเจออะไรนะก็จะเจอตัวเครื่องนะครับมีห่อหุ้มมาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ เครื่องนี้เป็นสีม่วงนะครับมาสั่งสีม่วงมาสวยงามนะครับด้านหลังมีกล้อง 3 กล้องเลยนะครับแล้วก็จะมีแฟลช1อันเดี๋ยวเราค่อยดูต่อนะครับ หลังจากนั้นด้านล่างมีอะไรครับเปิดออกมานะครับก็จะมีนี่อะไรเอ่ยสแกนโค้ดเพื่อดาวน์โหลดเกม Free Fire นะครับตรงนี้ก็จะมีอะไรเกี่ยวกับ Free Fire อะไรสักอย่างนะแล้วก็อันนี้ พิเศษเฉพาะเครื่องนะครับ Hot Finish นะ add LINE อะไรประมาณนี้แล้วก็ทำอะไรต่อช่างมันนะครับแล้วก็อันนี้ มีอะไรบ้างก็จะมีคู่มือนะครับอันนี้เป็น อ๋อเอกสารทั่วไปไม่เป็นไรครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าใส่ซิมยังไงนะครับ เสียบชาร์จยังไงอะไรพวกนี้ไม่ต้องอ่านแล้วครับ ไม่ได้ยากอะไรแล้วครับ การใช้งาน แล้วมีอะไรอีก ตัวนี้นะครับ ก็มีเคสให้ 1 อันนะครับ เป็นเคสยางนิ่มๆนะครับ เป็นเคสใสนะ ก็ถือโอเคนะครับ เราซื้อเครื่องมาแค่ 4,000 กว่าบาท มีเคสให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะ แล้วก็จะมีอะไรอีก สายชาร์จนะครับ เป็น Type A ด้านหนึ่งแล้วก็เป็น Type C ด้านหนึ่งนะ ประมาณนี้ สายน่าจะยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ขนาด 18 วัตต์นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะใช่ 18 วัตต์นะครับ ก็คือชาร์จเร็วประมาณหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ราคาเท่านี้นะ อันนี้เป็น Type A นะครับ ก็เอาสายอันนี้มาเสียบอีกด้านหนึ่งเป็น Type C เสียบเข้ามือถือได้เลยนะครับ อ่ะได้เวลามาดูพระเอกของมันแล้ว ได้เวลามาดูพระเอกของมันแล้วนะครับ อันนี้เป็น Infinix Hot 50 นะครับ ใช้ CPU เป็น Helio G100 นะครับ รับประกัน 5 ปีเรื่องความลื่นไหลนะ ไม่รู้รับประกันเครื่องน่าจะปีเดียวเองแหละนะแล้วก็มี NFC ด้วยนะครับ แล้วก็มี Splash Proof นะครับ ป้องกันน้ำสาดกระเด็นฝนตกอะไรนิดหน่อย แต่ไม่ถึงขนาดจุ่มน้ำนะผมว่านะ เครื่องนะครับความหนานะครับแบบพรีเมียมนะครับ Slim Design เนี่ย 7.7 มิลลิเมตรเองนะครับ แล้วก็ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ หน้าจอนะ 800 nit นะครับ ความใหญ่ของหน้าจอ 6.78 นิ้วเลยนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะ 18 วัตต์นะครับ Fast Charge นะ แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ สเปคนี่ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่านะครับ เป็นยังไงบ้าง แอนแอนแอนนี่สวยงามสวยงามนะครับ เครื่องนะครับ ถ้าจากที่ผมสังเกตนะ มีติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ นี่เห็นรอยขอบฟิล์มไหม ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปติดหาติดที่ไหนเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ โอ้โห สวยงามกล้องเรียงกันนะครับ 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีแฟลชด้วย 1 อันนะ นี่ก็เป็นสติกเกอร์นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากัน ด้านตูดนะครับตรงตูดนะมีรูนะครับแจ็ค 3.5 ให้ด้วย แล้วก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นรูไมค์หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ รูชาร์จนะครับ แล้วก็รูลำโพง เครื่องนี้มีลำโพงด้านเดียวนะครับ เป็น mono นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ มีรูเสียบซิมนะครับ ช่องการ์ดเสียบซิมนี้ก็จะมี ช่องใส่ซิม 1 กับซิม 2 นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของSD card เพิ่มการ์ดได้ด้วยนะครับ มี 3 อันเลย ไม่ใช่ไฮบริดนะ ใช้แยกกันเลยนะครับ ด้านบนนี้ไม่มีอะไร ด้านข้างตรงนี้นะครับ มีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ เป็น fingerprint นะครับเอามือมาแตะเปิดหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม volume นะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้ผมมีการเซตค่าอะไรมาแล้วพอประมาณนะครับ การใช้งานของเครื่องนะครับ ก็เปิดขึ้นมาก็ปุ๊บใส่รหัสผมขอใส่รหัสก่อนนะ โอเคใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ เครื่องก็สวยงามนะ หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ การใช้งานก็ลื่นไหลลื่นไหลพอประมาณนะครับ ไม่ถึงกับลื่นปื้ดลื่นปื้ดหรอกนะครับ เครื่องใหม่ๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถ search โน่นนี่นั่นได้นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าเว็บไซต์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมติว่าเราเข้าเว็บอะไรดี ค่าเงินบาทผมดูนะ การลื่น scroll นะครับ เป็นยังไงบ้าง เปิด Google นะครับ scroll ก็ลื่นไหลดีนะ โอเค เดี๋ยวเปิด YouTube ดูนะครับ นี่ YouTube นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ใช้เน็ตของ DTAC นะครับ เน็ตจากซิมในเครื่องนะครับลอง scroll ดู เป็นไงบ้าง ก็ใช้ได้นะเนี่ย ลื่นไหลพอประมาณนะครับ ไม่ถึงกับลื่นปื๊ดนะ แต่ราคานี้รับได้ครับ ราคานี้รับได้ โอ้ถ้าเราใช้เนี่ย4 ปีเปลี่ยนเครื่องนึงก็ปีละพันเองนะ ไม่แพงหรอกครับ ปีละพันนะไปดู Shorts ดีกว่า Shorts นะ สไลด์ขึ้นปึ๊ดเป็นไง แป๊บๆเนี่ยมาแป๊บมา อยู่ที่เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่เครื่องด้วยนะ เครื่องก็มีผลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับตัวนี้ ในราคาเท่านี้ผมว่าโอเค และที่สำคัญนะ กล้องนะครับกล้องแบบเป็นรูเจาะรูด้านหน้าด้วยนะ ไม่ใช่หยดน้ำนะ ผมชอบแบบนี้มาก เพราะว่ามันดูพรีเมียมดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูพรีเมียมเหมือนกับ มือถือราคาแบบ 7-8 พันหรือว่าขึ้นหมื่นเลยที่จะเป็นกล้องหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้นิยมแบบนี้กันแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกล้องกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะผมถ่ายกล่องนี้แล้วกัน เป็นไงบ้าง กดโฟกัสนะ โอเคเดี๋ยวลองดูกันในนี้นะครับ ยังไง รายละเอียดก็ถือว่า พอใช้ได้นะ พอใช้ได้ จริงกล้องอาจจะไม่ได้เทพมากมายครับ ขนาดเครื่อง 4,000 กว่าบาทนี่ผมว่าได้เท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เน้นใช้งานทั่วไป เน้นใช้งานประเภทที่ว่ามันสามารถเก็บงานได้ ถ่ายเป็นหลักฐานได้นะครับ แต่คงไม่ได้เน้นว่ามันสวยงามอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองอัดวิดีโอดูสิเริ่มอัดนะครับ สวัสดีครับอันนี้เป็น Infinix นะครับ ตัว Hot 50 นะ ดูภาพสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ สวยงามไหมนะ ผมลองเปิดดูอันนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับนี่เป็น Infinix นะครับ ตัว Hot 50 นะ ดูภาพสิว่าจะเป็นยังไงนะครับ สวยงามไหมนะ สวัสดีครับนี่เป็น Infinix นะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับผมสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับมือถือเครื่องนี้นะครับ Infinix Hot 50 นะครับ มีหลายสีเลยนะ แต่นี้เลือกสีม่วงมานะครับ ในราคาแค่ 4,000 กว่าบาท ผมคิดว่าตัวนี้คุ้มค่า กับการที่จะซื้อมาใช้เป็นเครื่องสำรองนะครับ แต่สำหรับใครที่งบประมาณไม่เยอะ แล้วจะใช้เป็นเครื่องหลัก ผมว่ามันก็ใช้ได้ มันไม่ได้แย่เลยนะครับตัวนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกล้องข้างหน้าแสดงถึงความพรีเมียมนะครับเป็นรูนะผมชอบตรงนี้แหละ นี่คือประเด็นหลักที่ผมซื้อเลยนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วมันไม่ได้ขาดอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ลำโพงอาจจะเป็นลำโพงเดียวนะครับ แต่เสียงไม่ได้แย่นะครับ เปิดเสียงจากใน YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูอันนี้
ให้กับช่องธรรมะส่องทางด้วยนะคะ เรื่องบางคนที่ไม่ได้ตั้งใจซื้อหวย แต่ยังไหว้มาแล้วทุกสถานที่ ขอหวยก็ยังไม่ถูกหวยเหมือน
เสียงนะครับจากการทดสอบก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ ดังอยู่พอประมาณนะครับ ก็ถือว่าทำให้เราเสพสื่อได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ประมาณนี้ครับโอเค ถึงตอนนี้แล้วนะครับ ใครสนใจมือถือเครื่องนี้ ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มค่านะครับ ก็ไปจัดกันได้เลยนะ เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะไม่กี่เดือนเองนะ ไม่ต้องรอรุ่นใหม่อะไรออกมาหรอกครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ หนาแค่ 7.7 มิลเองนะครับ ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ งั้นไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ